Baby, I swear, oh, you just by the way that you move. No, nothing else could make me feel that way that your body ever could.
แล้วค่ะ
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยสัตว์
เพื่อน เพื่อนโดนช่างเทแล้ว เราที่มีอุปกรณ์ในการแต่งหน้าครบ
ใช่
ก็เลยต้องทำภารกิจ
แต่งหน้าให้เพื่อน
แต่งหน้าให้เพื่อนสามคน ก็คือตอนนี้ใช่แล้ว
สามคนเลยเหรอ ใครบ้างวะ
มีฟางนี่ไอ้พวกนั้นน่ะสามคนอ่ะ เออนั่นแหละ ก็คือ โดนช่างเทค่ะทุกคนสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นสำหรับเพื่อนเรา
อืม
ส่วนตัวกูก็ไม่รู้
ตัวมึงไม่รู้ชะตากรรม
ใช่ แต่ตอนนี้คืออาจจะไม่ได้นอนเลย เพราะว่าตอนนี้กี่โมงละตีหนึ่งสิบสามนาที
ตีหนึ่งสิบสามนาที
ก็อาจจะนี่ ก็อาจจะไปเปลี่ยนรองเท้าจ้ะ
ตีเหม็นนะ
ก็อาจจะไม่ได้นอนนะทุกคน
ตีเหม็นนะเต้ย
ไม่เป็นไรไปเปลี่ยนรองเท้าก็อาจจะไม่ได้นอนนะทุกคน ก็พรุ่งนี้ก็มาดูน้ำหน้าของ <laughs> อีกคน อีนี้กัน
เฮีย
ว่ามันจะเป็นยังไงคะ
หลับ
ก็คือหลับในห้องแน่หอประชุมสู่
หลับในห้องประชุมอ่ะ
หลับแน่ๆคือ
เออ
vlog ก็คือ vlog งานรับปริญญาก็คือมันจะยาวไปเลย
ไม่หลับ
คลิปอาจจะชั่วโมงนึงคนทุกคนอาจจะเบื่อแต่ว่ามันคือความทรงจำของพวกเรา
หลับแน่แน่
<laughs> เดี๋ยวเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวขอตัว ไปอาบน้ำไปแต่งหน้าให้เพื่อนก่อน <laughs> บ๊ายบาย
ตีสามทุกคน ง่วงนอนนะ แต่ก็ต้องสู้
รักคือนะเท่าไหร่คะนุ่น
จีจะตีสี่
ดูสภาพคนที่ยังไม่ได้แต่งหน้ากับคนที่ warm up การแต่งหน้าไปแล้ว
แต่งหน้าแต่ยังไม่นอน
ค้ามาเอาของนะคะ จะกำลังจะไปแต่งหน้าค่ะ ตาปื้อไม่ไหวละ เดี๋ยวรอน้องเอิร์ธแป๊บนึงนะคะทุกคนแล้วเจอกันจ้ะ vlog การรับปริญญาวันนี้จะไปให้สุด แล้วหยุด
มันต้องนอน
แล้วหยุดที่ไม่ต้องนอนจ้ะ อยู่เป็นเพื่อนพี่เขา กูเหนื่อยอะกูเหนื่อยจริงๆนะ
มักแบบเห็นตั้งแต่สิบกิโล
เขาถ่าย vlog อยู่นะเห็นไหม ว่าเขาว่ายังไม่ได้แต่งหน้าแต่เพื่อนคนนี้แต่งหน้าไปแล้ว อันไหนเอาไหนคะ
อ่าโคโล
โคโลเหรอคะได้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ตึงเหมือนกัน
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เอาอยู่แล้วค่ะ
กระโปรงเหมือนเมษาแน่เลยซื้อที่ร้านซินซินปะ
เออ กระโปรงมันเข้าทรงพอดีสวย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า
ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะจำราคาไม่ได้แต่สองร้อยค่ะ
วายร้อยห้าสิบมือหนึ่งค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะมือหนึ่งค่ะ
แต่ไปหาของมือสองได้มามือหนึ่งค่ะร้อยห้าสิบค่ะ
เขาไม่ใส่ค่ะเขาไม่ใส่
มือแกะมามือใหม่มาโชว์เลย
มึง เป็นอย่างคือต้องขิง เป็นอย่างคือต้องขิง
ไม่ได้ค่ะไม่ไม่ไม่ยอม
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอได้ของใครได้ของถูกไหวก่อน
นี่ สี่ สี่ร้อยเก้าสิบหกบาท
เลิศมากค่ะ
ของไทยใส่ไม่ได้นะคะคัน
อุ้ย บูลลี่นะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่า
ใครวะ ไอ้ช่างไอ้ฟิล์ม
กาซาเอ็กซ์
เขาบอก
อ๋อ ผู้ชายสามคนน่ะเหรอ
ใช่
ในปั๊มอ่ะ
ไปค่ะ
ไปกับแม่ ไปกับแม่มัน
ต้องไม่ได้นอนเพื่อน กูปลุกมดค่ะกูบอกเลยบนโลกมันต้อง
สู้เขานะเพื่อน สู้เขานะ
เดี๋ยว
โอ้ย มึงเข้าไปอ้วกมาเหรอ
ไอเตยไปไหนตอนนี้
ฮะ
กูถ่ายคอนเทนต์
กูโทรศัพท์อยู่ที่กูค่ะ โทรศัพท์อยู่ที่กูค่ะ หลังจากที่เตยนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วก็เดินทางมาที่มหาวิทยาลัยก็จะบอกทุกคนเลยว่า เตยแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์มาอัดภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูเลยนะคะ คือหน้าที่เดียวของโทรศัพท์เตยก็คือโทรเข้าแล้วโทรออกค่ะ ก็คือโทรทั้งหาครอบครัวโทรหาโทรหาเพื่อนก็คือเดินตามหาเพื่อนเดินตามหาครอบครัวแบบบัณฑิตต้องวิ่งอะค่ะ ทุกคนก็คือ มันสุดๆจริงๆ อยากให้ทุกคนบริหารเวลาให้ดีนะคะ ถ้าเกิดใครที่จะรับปริญญานะคะ ทุกคนคือมันเหนื่อยมากๆจริงๆ ทุกคนคือเวลาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งยันสิบเอ็ดโมงครึ่งของเตยคือมันเป็นเวลาที่ผ่านไปไวมากคือไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของเตยก็คือเป็นรูปที่ได้จากช่างกล้องของเตยทั้งหมดเลยนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าควรมีผู้ช่วยมาช่วยถือของนิดนึงนะคะสำหรับเหล่าบัณฑิตทั้งหลายที่กำลังจะรับปริญญาต่อไปนะคะ ก็เตยก็มีภาพบรรยากาศมาให้ประมาณนี้นะคะทุกคนไปชมวิดีโอกันต่อจ้า
ล่าสุดเพื่อนแต่งหน้าให้ใหม่
โหหลายมือด้วย เพราะคนเขามีบ้านอ่ะกิ๊ก
ก็เลยมาอยู่ในเมือง
ในวันนี้ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ยี่สิบสี่ คน เกียรตินิยมอันดับสอง ห้าสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น
เสร็จแล้วจ้ารับปริญญา มันมีที่วางของปะ
ไม่ได้ไปว่ายน้ำไม่ต้องเอาห่วงยางมา เรียกว่า
เสร็จแล้วจ้า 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 เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว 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 กลับมันดีกว่า ปิ๊ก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 
รู้พี่ท
ทุกคนจะเก็บไปหมดไหมคะบัณฑิตเราทั้งหลาย
ไอ้เอิร์ธบอกว่าให้พอก็พอไอ้ค่ะ แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
นี่ค่ะไฮโซลูกเอิร์ธค่ะกำลัง
อุ้ยขาเบียด
แล้วอยู่ดีก็ผอมพุงออก
เออนี่ค่ะกำลังจะกลับกันแล้วจ้าทุกคน นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า
เปิดเปิดรถ
กุญแจอยู่ที่เธอล่ะ
ไม่เอามือแตะ
แต่
แต่แล้วเนี่ย
แต่กับกุญแจรถใช่ไหม
ก็เนี่ย เออ
เดี๋ยวจะบอก
คลิปเอาดิ ก็มาดีๆนะ ตอนนี้เนี่ยปลดแล้วกระดูก
รีบมาก
วัน
ว่าแล้วได้กินเหมือนนี่โตเกียว
ที่แบบ ที่สุดๆแป๊บนึงนะคะทุกคนจะขนของให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ของเราทำไมมันเยอะขนาดนี้ค่ะพี่บัณฑิต
อันไหนที่การแผนให้ฉันอะ
มันอยู่ในถุงอะเดี๋ยวแป๊บนึง สักถุงหนึ่งอะ
ถุงนู้นแน่เลย
อันนี้ของใครอะ
นี่ถุงแกหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาส่งให้การ
หมวก
หมวกนี้ต้องส่งให้การเดี๋ยวฉันไม่ส่ง เฮ้ยมันมีหมวกสามสามใบอะ
ก็หมวกแกที่แกยืมไม่การไงแล้วก็หมวกแกอีก
เอาเหรอ หมวกฉันใบหนึ่ง
อันไหนอะ อันไหนหมวกฉันวะ
หมวกเธออยู่ในนี้เหรอ
อันนี้หมวกที่อันนี้ของอาจารย์ที่แกต้องไปส่งให้มัน
อืม
อันนี้ของฉันจ้า
เธอฉันไม่ส่งเองครับ
เออ อะไรนะ
ในนี้มีของแกหมดเลยใช่ป่ะ
ที่ใช้ที่ใส่ อันนี้ของฉัน อันนี้ของฉัน ของฉัน
อันนี้ของแก
เออแกให้ฉัน ว้าย ไปจ้า อันนี้ของแก สีแดง อันนี้ของนี่ไงนี่ไงนี่ไงที่อาจารย์ไอแพนเอาไว้ให้แกนี่ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ใช่ใช่
มันมีอะไรด้วยอ่ะ
อันนี้อันนี้ถุงดอกไม้ฉันนะเออ
มันมีอะไรด้วยอ่ะ
ฮะ
มีแค่ดอกไม้ใช่ไหม
ดอกไม้
โอเค
อันนี้ไม่แขวนฉันเหรอ
ไม่อันนี้ที่เก็บเสื้อคุยเธอ
เดี๋ยว
กล้องรองเท้ามายัง
ยังยัง
อยู่ไหนหน้ารถ
หน้ารถจ้า
เดี๋ยวกระเป๋าจะถือไปจะถือ
ดอกไม้ค่ะ ปึ๊บ หมดยังวะ อันนี้ถุงดอกไม้ค่ะ หมดยังอ่ะ
อืม
อะไรพวกหนาวอ่ะ กลัวดอกเยาเวล่าไอ้แพนหักมากเลยอ่ะ
แล้วทำหักไปสิ
ยัง
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกไม่ไม่แกแกอันนี้เลยแกเปิดอันนี้ให้หน่อย
เอามา โอเคไหม
อ่ะ
อ่ะ
โอ้นี่พี่บัณฑิต ฉันยาเย็นนะคะ นะคะ ของที่ถือ
ชาม โอ้โห
ไม่แบบ
เป็นดอกกุหลาบสี
อุ้ย ใช่ไหม วางไว้เลยจ้า
เอาผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
นะคะขอโทษนะ โอ้ย โอ้ย พี่บัณฑิตเอ๋ย
จะเป็นคนเอ็นดูนะ น่ารัก อาจารย์นี่ไม่มีแฟนคือมัน ไอ้ที่โชคดีสุดแล้วนะเขาจะเลี้ยง เลี้ยงลูกศิษย์เขาได้แบบเต็มที่อ่ะ
สุดอะ
สุดๆ
ก็จริงอะ ตอนนี้บัณฑิตกำลังเช็ดหน้านะคะทุกคน ก็คือ ไม่ไหวแล้ว อ่ะทุกคนดู โอ้ my god โอเค ช้ำเลยทีนี้ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนะคะแล้วก็พักผ่อนกันนะทุกคน เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรามีอีกใบหนึ่งปริญญาโทขอให้ฝันนั้นเป็นจริงนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะขอบคุณทุก ของ อ่า ของขวัญแล้วก็ที่มาหากันแล้วก็ที่ส่งข้อความมาหากันทุกอย่างเลยนะคะที่มา อ่ายินร่วมยินดีกับการสำเร็จการศึกษานะคะปริญญาตรีของเตยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณจากใจบัณฑิตตัวน้อยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ จบแล้วทุกคนปริญญาตรีต่อด้วยปริญญาโทค่ะมาลุ้นกันว่าจะทำได้มากขนาดไหน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย บัณฑิตไม่ไหวแล้ว <laughs> บัณฑิตจะเป็นไข้เปล่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ภูวิทย์วัฒนพันธ์ มนฤทัยชัยเจริญ มนทการสีน้ำเงิน มาวินชวดมา เมธศรุ่งนภาตรงเท่ง รุ่งนภาสมรัก Rungfa Singlertchai ลลิตพัฒน์หลอกลาง วรชิตชัยพานิช